สาวใหญ่หวังมีโชค ขอเลขเด็ดกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟสมใจหวัง ได้เลขสองพี่น้องชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เปิดเผยจากสาวใหญ่ที่มีความหวังอยากเฮลั่นเหมือนกับเพื่อนๆที่เคยมาขอ แล้วสมหวังดังใจหมาย และการมาในครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวังชัดๆเลขสองพี่น้อง ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ได้มีการรายงานว่า ณ บริเวณวัดสว่างอารมณ์แคแถวจังหวัดนครปฐม ได้มีสาวใหญ่วัย สี่สิบสี่ ปีท่านหนึ่ง ได้ตั้งใจเดินทางมากราบไหว้และขอโชคขอลาภ จากกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟและตาไคร่สามนคร ทั้งนี้เพราะมีความหวังอยากเฮลั่นเหมือนกับเพื่อนสนิทหลายๆคน ที่เคยมีโอกาสเดินทางมากราบไหว้และขอโชคขอลาภ ซึ่งจากการบอกเล่าของเพื่อนๆแต่ละคน ส่วนใหญ่แล้วจะสมหวังดังใจหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องโชคลาภ ซึ่งโชคลาภอาจจะได้ลาภน้อยบ้าง มากบ้าง ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน ก็อย่างว่าค่ะเพื่อนๆ ของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ และดวงของแต่ละคนจริงๆ แต่สำหรับสาวใหญ่ท่านนี้เขาบอกว่าจากประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากเพื่อนๆทุกคน เขาเชื่อและศรัทธาอย่างเต็มหัวใจ และมีความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะเดินทางมากราบไหว้และขอโชคขอลาภเหมือนกับคนอื่นๆสักครั้ง และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะก่อนกลับสาวใหญ่ท่านนี้เขาก็ไม่ลืมที่จะจุดประทัดถวายจำนวน หนึ่งหมื่น นัด ซึ่งเลขปลายประทัดที่ได้ก็สวยๆชัดๆทั้ง สองหนึ่ง และ หนึ่งหนึ่งสอง สวยๆทั้งชุดเลขสองตัวและสามตัว เลขสองพี่น้องระหว่างหนึ่งกับสอง เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดกันไปค่ะ ยังไงเรามาลุ้นกันว่าสาวใหญ่ท่านนี้จะสมหวังดังใจหมายกันไหม แต่อย่างว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่าน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ